ฉันต้องเติมไปอีกนานแค่ไหนว้าวเย้ยอะไรวะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ ผม Broccoligamer วันนี้เราอยู่ในเกม He Inside หรือเขาอยู่ข้างใน เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งฮะ ที่เขานั้นอาศัยอยู่ในห้องของตนเองคนเดียวตามลำพัง แต่แล้วจู่ๆก็มีใครบางคนพยายามเข้ามาในห้องของเขา เรื่องราวนั้นจะเป็นยังไง ติดตามชมพร้อมกันเลยครับ Let's go ไป He Inside เขาอยู่ข้างใน ได้เวลาตื่นแล้ว Wake up ว้าว ต่อหน้าจะกำลังหลับอยู่ฮะ นี่ฮะ อ๋อ นี่ฉันหลับไปนานแค่ไหนเนี่ยเออ ปะโถเอ้ย นี่มันตีสองแล้วไม่ใช่หรือไงเนี่ย เฮ้ ตีสองสี่สิบแปด มันเสียงอะไร มันเสียงลมเลยนี่ฉันลืมปิดหน้าต่างเลยเนี่ย เอ๊ะ โอ้ ได้ยินเสียงลมเข้ามาในห้องของฉันเลย ฉันต้องไปสูบบุหรี่สักหน่อย โอเคฮะ ตัวละครอยากไปสูบบุหรี่ แต่ผมได้ยินเสียงลม เอ๊ะ เนี่ยเหรอหูลมข้างนอกมันพัดแรงมากเลยฮะ แสดงว่าหน้าต่างนี่ปิดไม่สนิทนะ นี่มันเป็นค่ำคืนที่สวยงามจริงๆ นี่ มันเหมือนกับเธอเลย just like her นะฮะ เอ๊ะ หมายความว่า ตัวละครผู้ชายของเราน่าจะมีแฟนอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็บรรยากาศข้างนอกนี่สวยเหมือนกับเธอเลย น่าจะหมายถึงแฟนสาวนะฮะ แต่บรรยากาศข้างนอก มันสวยตรงไหนวะเนี่ย ไอ้ไอ้ที่มันหล่นลงมานี่คือหิมะใช่ไหม คงไม่ใช่พวกฝุ่นควันหรอกเนาะ โอเคฮะ ตรงนี้มี รูปแมวใส่แว่นอยู่
ฉันเป็นสายลับ
อืม โอเค ต้องไปสูบบุหรี่แล้วบุหรี่อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ฮะ ตรงนี้มีกระดาษอยู่ นี่คือรูปภาพวาดของฉันเอง หนึ่งในนั้นน่ะ ฉันวาดถึงเธอ อ่า แสดงว่าน่าจะคิดถึงแฟนฮะ อย่าบอกนะว่าตัวละครแฟนเรานั้นน่าจะ คงไม่หรอกมั้ง <laughs> คง คงยังอยู่หรอมั้ง ก็ยังน่าจะมีชีวิตอยู่ โอเค ตรงนี้มีโน้ตบุ๊กด้วยฮะ เอ๊ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เหมือนเปิดโฟลเดอร์ทิ้งไว้ โอเค นี่น่าจะเป็นบุหรี่มวนหนึ่งของเรานะฮะ น้องๆหนูๆทุกคน บุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพนะฮะ เพราะฉะนั้น อย่าทำตามล่ะ นี่เป็นแค่เกมนะฮะ เออ เตือนไว้ก่อนเลย ห้ามสูบตามเด็ดขาด ไม่ว่ายังไง ผมก็ว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพนะฮะ อืม รู้สึกว่าตัวละครเราน่าจะยังไม่ได้จุดบุหรี่แล้ว จะจุดยังไงเนี่ย ตรงนี้มีคัทเอาท์อะ แปะ แปะ อ๋อ โอ้ ถ้าเรากดนี่น่าจะปิดไฟหมดนะ โอเค เปิดทิ้งไว้ ฉันควรที่จะเปิดมันไหม ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย แต่ว่าฉันได้ยินเสียงนั้นน่ะ ดูเหมือนว่าเธอกำลัง มองออกมาจาก ตู้เสื้อผ้าอย่างนั้นแหละ เอ๊ะหมายความว่ายังไง มึงแอบเก็บศพแฟนไว้ในนี้เหรอหรือยังไงไม่รู้ฮะ ตรงนี้มีหนังสือพิมพ์ด้วยอ่านได้ไหม อ่านไม่ได้ฮะ แล้วก็มันเขียนว่าผู้ก่อการร้ายโจมตีอีกแล้วที่นิวยอร์กเพนทากอน โอเคฮะโอ้โหนี่มัน reference ถึงไอ้นี่นี่หว่าไอ้ตึกที่มันโดนเครื่องบินชนนะฮะ เฮ้ยตรงนี้นั่งได้เหรอ นี่มันของเธอทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นรองเท้า มันก็ เป็นของที่เธอซื้อให้ฉัน วอตแสดงว่าแฟน ตัวละครเราน่าจะคิดถึงแฟนอย่างหนักเลยฮะตอนนี้ ฉันไม่ต้องการที่จะไปในห้องน้ำตอนนี้ แล้วจะสูบบุหรี่ยังไงอ่ะนี่จุดบุหรี่ยังเนี่ยเอ๊ะ ไฟชงไฟแช็กอยู่ไหนนะ นี่ไงซิปโป้โหหาตั้งนาน อ่าจุดบุหรี่เรียบร้อย เป็นค่ำคืนที่สวยงามจริงๆนี่มัน ช่างเป็นสิ่งที่ฉันคิดไว้เลย แต่ว่ากับเธอนั้น ทุกๆอย่าง มันช่างเลวร้าย แต่เธอสมบูรณ์เกินไป ไม่เหมือนกับฉัน ไม่เหมือนกับฉันในตอนนี้ จุดจุดจุด ฉันคิดว่าฉันควรที่จะไปชงชาฉันหน่อย มันน่าจะทำให้ฉันลืมเรื่องเลวร้ายนั้นน้อยลง ฉันต้องการที่จะทิ้งบุหรี่นี้ไปซะก่อน โอเคฮะโยนบุหรี่ออกนอกหน้าต่างได้ไหม หรือว่าต้องเขี่ยทิ้งเหรอ เอ๊บุหรี่นี่ทิ้งตรงไหนได้บ้างฮะโยนออกหน้าต่างไปได้เหรอ อืมทิ้งตรงไหนได้บ้างนะบุรงบุหรี่เนี่ย เอ๊ สามารถทิ้งบุหรี่ตรงไหนได้บ้างฮะข้างนอกหรือเปล่า ข้างนอกนั้นมันหนาว แต่ว่าฉันไม่มีเสื้อผ้าที่สำหรับกัน หนาวหรอกนะ ไม่มีเหรอ เอ๊ ฉันไม่อยากเข้าไปห้องน้ำตอนนี้ ไอ้แล้วทิ้งบุหรี่ยังไงอะนี่ปะถังขยะ อ่าเอาละ ได้เวลาที่ฉันจะต้องต้มกาน้ำแล้วแต่ก่อนอื่นเลยต้องเอาน้ำใส่ ถ้วยต้มซะก่อน และถ้วยต้มอยู่ไหนอะ นู่นหรือเปล่า อ่าน่าจะใช่ฮะ แล้วก็น้ำน่าจะต้องเข้าไปในห้องน้ำแน่เลย เอ้า ไม่ใช่เหรอแล้วจะเอาน้ำจากตรงไหนอะอืมนี่หรือเปล่าแก้ว อ่าใช่ฮะ เอาน้ำใส่แก้ววัดเดี๋ยว อ๋อต่อไปก็จะชงชาก็คือ มันน่าจะเป็นกระบอกน้ำร้อนอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เอาผงชาใส่แก้วเข้าไป โอเค เรียบร้อยแล้วปะ ฉันต้องการที่จะทำให้มันร้อนขึ้นอีกหน่อย ทำไง อืม ไมโครเวฟไงนี่ไง โอเค ใส่เข้าไปฮะ เรียบร้อย เอาละได้เวลาที่ฉันต้องทำแซนด์วิชแล้ว แซนด์วิชเหรอ ก็ต้องหาพวกขนมปังปะนี่ไง ขนมปังแล้วก็เนื้อนะฮะ เฮ้ยทำไมเนื้อมันแปลกๆ คงไม่ใช่เนื้อของแฟนเราใช่ไหม <laughs> เอ๊ะแล้วผมจะคิดมากเกินไปเองเล่นเกมสยองขวัญมากเกินไปฮะ โอเค แล้วกินเลยปะโอเคฮะ กินเลย ไม่เลว อืม รสชาติอร่อยเยี่ยมยอด แล้วยังไงต่อ ก็รอน้ำชาใช่ไหม อืม แล้วบ้างรอทำอะไรดีอะหนังสือพิมพ์ก็อ่านไม่ได้นะฮะ ห้องน้ำก็ยังเข้าไปไม่ได้ ก็คงต้องรอ จนกว่าน้ำจะเดือดแล้วเรารอยังไงได้บ้าง ทำอะไรอย่างอื่นได้ไหม อย่างเช่นดูหน้าต่าง ก็ไม่ได้นะฮะ อืม อ้าว เสร็จพอดีเลย ในเวลากินชาร้อนๆนะฮะ เราจะได้ลืมความเศร้าเกี่ยวกับเธอ ซึ่งผมไม่รู้นะว่าตัวละครเราเนี่ยเสียแฟนสาวไป หรือว่าโดนทิ้ง อันนี้ไม่รู้เลยนะฮะ ฉันว่าฉันควรไปนอนต่อ ตอนเช้านะ มันอาจจะดีขึ้น โอเค ได้เวลาไปนอนฮะ แล้วข้างบนมันมี เหมือนเป็นห้องใต้หลังคาด้วยฮะ ผมว่ามันต้องมีอะไรห้องใต้หลังคา หรือไม่ก็ในห้องน้ำอะ มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอนฮะ เกมแบบนี้ ไป เข้านอน ตีสองสี่สิบแปดนาที What นี่มัน ที่ที่ไหนครับเนี่ย เฮ้ย และนี่มัน น่าจะเป็นต้นนี่นี่ฮะ เขาเรียกว่าอะไร ต้นกระบองเพชร นี่ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย เอ๊ะ นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย เป็นฝันที่แปลกชะมัดเลย ประตูข้างหน้านั่น ประตูนี้พาฉันไปไหนกันนะ ได้ยินเสียงเหมือนคนร้องไห้อยู่หลังประตูฮะ เปิดเข้าไป What น่าจะเป็นผู้หญิงฮะ ทรงผม twintail คงไม่ใช่มิกุใช่ไหม <laughs> เออ เอาละฮะ ตื่นมาอีกรอบ เฮ้ย ทำไมเหมือนตื่นมาเวลาเดิมอ่ะ เฮ้ย เดจาวูเหรอ วนลูป เอ๊ะ ยังไงเนี่ย ฉันต้องการที่จะสูบบุหรี่ เฮ้ย มันเดจาวูฮะ ทำไมมันกลับมาที่เดิมอ่ะ เอ๋ What หมายความว่ายังไงเนี่ย สูบบุหรี่ฮะ เฮ้ย นี่มัน เวลามันผ่านไปนานแล้วเหรอเนี่ย ฉันก็ยังคิดถึงเธออยู่ เธอนั่นน่ะไม่เคยออกจากหัวฉันเลย อ๋อ ไม่เลย จุดจุดจุด เอาละ ฉันต้องการชงชาซะหน่อย เหมือนตัวละครเราเดจาวูแต่ว่า dialogue มันเปลี่ยนนะฮะ ตอนแรกเป็นค่ำคืนที่สวยงามเหมือนเธอ แต่ตอนนี้ตัวละครเราบอกว่า ฉันไม่เคยลืมเธอ dialogue มันเปลี่ยนนะฮะ โอเคแล้วชงชานี่เราสามารถเอาบุหรี่ออกไปได้ไหม โอเค ต้องทิ้งบุหรี่เหมือนเดิมนะฮะ ทิ้งมันลงไป ได้เวลาหยิบน้ำ เอ๊ะ หมายความว่ายังไงเนี่ย มารอลุ้นในเรื่องกันต่อนะฮะว่า แฟนสาวของเรานี่ทิ้งไปหรือว่าเสียชีวิตหรือยังไงนะฮะ ต้องมาลองดูกัน ในเวลาใส่ชา ใส่ลงไป แล้วเอาไปต้มใช่ไหม โอเคครับเหมือนเดิมเอาเข้าไมโครเวฟ ไปฮะ เอ๊ะ แปลกๆ ใส่เข้าไปแล้วเรียบร้อย ฉันต้องการกินแซนด์วิช ไปฮะ แซนด์วิชเหมือนเดิม อืม ทำแซนด์วิชฮะ แล้วก็กินแซนด์วิชต่อ งำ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  อร่อยจังเลยอ่ะ มันกรอบมาก เป็นแซนด์วิชที่กรอบจริงๆ รสชาตินี่มัน ช่างปกติเหลือเกิน อืม แล้วก็รอไมโครเวฟ What เธอเอาทุกสิ่งทุกอย่าง ไปจาก เอ่อ ตู้เสื้อผ้านี่แล้ว อ๋อ ผมอ่านผิดนะตอนแรก ชีทุกเนี่ยคือเธอเอาเสื้อผ้าของเธอไปหมดแล้ว น่าจะเลิกกันหรือเปล่านะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่มันเหมือนมันจะเลิก แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะใช่เลิกแบบปกติอ่ะ มันต้องมีอะไรยิ่งกว่านั้น ผมคิดว่านะฮะ ต้องมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไร โดยเฉพาะไอ้ห้องใต้หลังคานั่น เรียบร้อยกินชา จุบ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 อร่อย ได้เวลานอนแล้ว มันจะตื่นมาตอนเดิมไหมเนี่ยฮะ ตีสองสี่สิบแปดเนี่ย มันจะตื่นเวลาเดิมไหม เฮ้ย what รอบนี้มันเปลี่ยนไปฮะ แล้วนี่อะไรวะเนี่ย มันทะลุออกมาคืออะไรอะ what คือมีดเหรอ เป็นมีด ขนมปัง แล้วก็แก้วชาฮะ แสดงว่านี่น่าจะเป็นกิจวัตรประจำวันที่เราทำกับแฟน ตอนที่อยู่ด้วยกันสินะเนี่ย What เอ๊ะ หมายความว่ายังไงเนี่ย เปิดประตูเข้าไป รอบนี้ไม่มีเสียงคนร้องไห้เลยฮะ What เป็นรูปผู้ชายที่ยื่นมือมาหรือเปล่าหรือไงไม่รู้ แล้วตื่นมาเวลาเดิมหรือเปล่า น่าจะใช่ฮะ ตีสองสี่สิบแปด มันต้องเป็นเวลาที่เกิดเรื่องอะไรบางอย่างแน่เลยฮะ มันถึงตื่นมาเวลาเดิมตลอด จุดจุดจุด เอ๊ะ ตัวละครเรารอบนี้ไม่ได้บอกว่าต้องการสูบบุหรี่นะ แต่ผมว่ามันต้องการสูบบุหรี่ว่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ฮะ เหมือนเดิมเลย ว้าว เหี้ยอะไรวะ เหี้ยอะไรวะเนี่ย รอบนี้มันไม่เหมือนเดิมอะ อะไรวะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย ขนลุกเลย ฉันว่าเธอ น่าจะ เออ เธอน่ะเจ๋งมากเลย หรือเธอหนาวเกินไปนี่ไม่มั่นใจนะ ในประโยคที่มันบอกนะฮะ แต่ถ้าเป็นประโยคปกติเนี่ยแปลว่าเธอเนี่ยเจ๋งมากเลย แต่พอไม่มีเธอ รู้สึกว่าสีมันจืดจืดจางลง เมื่อไม่มีเธอแล้ว ความหมายก็ไร้ทิศทาง ฉันลืมเธอไม่ได้เลย เธอน่ะแสนดี จุดจุดจุด ได้เวลากินชาแล้วเหรอ เธอแสนดี ลืมเธอไม่ได้ วกวนอยู่กับคนเดิม เป็นคนที่แบบว่า ไม่ลืมแฟนนะฮะ แต่อย่าคิดสั้นนะนาย ถึงแม้นายจะลืมแฟนไม่ได้ แต่นายต้องก้าวต่อไปนะเพื่อน ไม่ว่าเหตุผลใดๆก็ตาม จุดจุดจุด ทำไมมึงจุดจุดจุดวะเนี่ย บางทีกูว่าหลอนนะมึงจะจุดจุดทำไม ได้เวลาอุ่นมันแล้ว อุ่นแก้วนี่ เข้าไปในไมโครเวฟ ฉันทำกิจวัตรเหมือนเดิม เหมือนตอนที่เธออยู่ แต่เหมือนกับว่าเธอไม่ต้องการไปแล้ว ฉันต้องการที่จะกิน ว่าเดี๋ยวเมื่อกี้มันมีไฮไลท์ที่ต้นแคคตัสด้วยฮะ นี่คือต้นแคคตัสของฉันเอง อ๋อเหรอ โอเค ต้องการกินนะฮะ กินขนมปังกับเนื้อเหมือนเดิม ที่โคตรจะกรุบกรอบนะฮะ ฟังเสียง นี่ฮะ กรอบมาก <laughs> ปกติมันต้องนุ่มไม่ใช่เหรอ จุดจุดจุด เดินไปรอน้ำชาฮะ ดูซิว่ารอบนี้ ประโยคไดอะล็อกจะเปลี่ยนไปไหม หลังจากที่กินน้ำชาแล้ว จะฝันถึงเรื่องอะไรอีก จะฝันถึงเธอ หรือจะว่าจะเป็นวิญญาณที่จะมาตามล่าเรากันแน่ อืม เป็นเกมที่เน้นหาความหมายนะฮะ แต่ผมแบบว่า <laughs> เอ่อ ก็ไม่เข้าใจมีนิ่งมันเหมือนกัน นะฮะ กินน้ำชา นอน ทำกิจวัตรเหมือนเดิมฮะ ตื่นมาสูบบุหรี่ กินชา กินขนมปังแล้วก็นอน What? อ๋อ ตกใจนึกว่านอนไม่ได้ ตอนนี้ไม่ฝันนะ แต่ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาแล้วทำไมข้างนอกมัน กลับหัวกลับหางหรอหรือยังไงอะไรอะ ใช่เลยมันกลับหัวกลับหางฮะ What? นี่มันบ้าอะไรเนี่ย แต่เป็นเวลาเดิมนะ น่าจะเป็นตอนตีสองสี่สิบแปดแต่ทุกอย่างมันกลับหัวกลับหางฮะ นี่มันบ้าเลยวะเนี่ย จุดจุดจุด ข้างนอกนั้นมันอะไรอะจุดจุดจุด หรือว่าเราเข้าห้องห้องห้องน้ำได้แล้วเหรอ จุดจุดจุด มันจุดจุดจุดหมดเลยอะ เฮ้ยเปิดประตูได้ What? ออกไปแล้วฮะข้างนอกนี่มีอะไรอย่างนั้นเหรอ เราออกมาไม่ได้ไม่ใช่เหรอตอนแรกเพราะอากาศมันหนาวเกินไปแต่ตอนนี้เราออกมาได้แล้วฮะ และข้างหน้านั่น มีอะไรอยู่อย่างนั้นเหรอ มันคือ ปืนลูกโม่ฮะ What? เฮ้ย โอ้โห มีเลือดด้วยยิงป้ายทำไมมีเลือดอะ What? แล้วข้างหน้านั้นมันอะไรวะน่า จะสื่อว่าเรายิงแฟนสาวของตัวเองอย่างนั้นเหรอเนี่ย แล้วทำไมต้องยิงกันด้วยอ่ะทำไมไม่คุยกันดีๆ โอ้โหมันหลบซ้ายปิดประตูแล้วใส่หน้าเราด้วย หมายความว่ายังไงเนี่ย เปิดเข้าไปได้ไหม เปิดเข้าไปได้ ได้เวลาเข้าห้องน้ำแล้วสินะ ทำไมเสียงมันเงียบ จุดจุดจุด ต้องทำอะไรเนี่ยงงไปหมด หน้าต่างไม่ได้ต้องนอนเหรอ นอนฮะ เอ้า แล้วเข้ามาความฝันอะไรก็ไม่รู้ What? แต่ผมว่าชัดเจนแล้วฮะ ตัวละครเรา น่าจะเป็นคนฆ่าแฟนของเราเองฮะ แต่ว่าฆ่าเพราะอะไร ยังไม่รู้เหตุผลนะเราต้องมาหาคำตอบมาพร้อมกัน เป็นแฟนกันถึงกับลงมือลงไม้กันเลยเหรอ ถ้าเลิกกันดีๆก็ไม่ก็ก็ได้ไม่ใช่เหรอทำไมต้องแบบยิงกันด้วยอะ ทำไมถึงต้องทำ รุนแรงกันแบบนี้ ไม่รู้เหมือนกันฮะมาหาคำตอบพร้อมกันข้างหน้านี่ อาจจะมีคำตอบรอเราอยู่ ไม่รู้ว่าตัวละครเราฝันไปเอง เมายาหรืออะไรนะฮะ แต่ข้างหน้านี่ น่าจะมีคำตอบให้เราทุกอย่าง หลังประตูบานนี้ เออ เป็นแสงสว่างฮะ แล้วเราก็ตื่นมาเป็นเวลาเดิม What? ยังไม่จบอีกเหรอ ตีสองสี่สิบแปดฮะเวลาเดิม แสดงว่าเมื่อกี้เราฝันไปฝันไปนานมากเลยนะฮะเนี่ย สูบบุหรี่ What?
อะไรวะ ผมมองไม่เห็นแล้วอะ What? นั่นมันใครวะน่ะ มันเป็นคนในฝันอย่างนั้นเหรอ จะต้องไปเปิดไฟ โอเคฮะ ไปเปิดไฟ ผู้ชายในฝันมันใครเราเหรอหรือใครหรือยังไง What? มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย เอาทำไมสูบบุหรี่ไปได้แล้ววะ เอ๊ะ เปิดประตูมาแล้ว What the แล้วผู้ชายคนนั้นมันหายไปไหนแล้วเนี่ย ฉันควรที่จะล็อกประตูนะ ในค่ำคืนนี้ ล็อกแล้วฮะ เอ๋ หมายความว่ายังไงเนี่ย โอเคฮะ สูบบุหรี่ต่อ อะไรวะเนี่ย สูบบุหรี่มองหน้าต่าง แต่บรรยากาศข้างนอกเหมือนเราอยู่บ้านคนเดียวนะ แบบว่าเป็นแค่บ้านคนเดียวที่ตั้งอยู่ใจกลางภูเขานะฮะ นั่นมันใครกันวะ ฉันจำไม่ได้เลยว่าแถวนี้มันมีคนอยู่ข้างบ้านฉันด้วย บ้านหลังเดียวไม่ใช่เหรอ ทำไมไอ้หมอนั่นมันถึงปิดไฟล่ะ ไอ้หมอนั่นมันต้องการอะไรจากฉัน ทำไมหมอนั่นต้องเข้ามาในบ้านฉันด้วย ชิ สัญญาณอย่างนั้นเหรอ เข้าใจละ ประตูล็อกเรียบร้อย ฉันคิดว่าไอ้หมอนั่นจะไม่รบกวนฉันอีกต่อไป ได้เวลาชงชาแล้ว หมายความว่ายังไงวะเนี่ย งงจัดๆนะฮะ ไอ้หมอนั่นคือใครก็ไม่รู้ ฉันต้องการน้ำ มันมาปิดไฟห้องเราทำไม ก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ โอเค ชงชาต่อไป กรอกน้ำ ใส่ผงชา แล้วก็กินขนมปังเหมือนเดิม นี่มึงทำงานอะไรเนี่ยฮะ มึงอยู่แต่บ้าน work from home เหรอ ไม่รู้เหมือนกันฮะ ใส่เข้าไปในไมโครเวฟ อืม เอาละ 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 อะไรวะเนี่ย มึงบอกเอาละ เอาละ แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็น่าจะต้องทำขนมปังเหมือนเดิมแหละ ซับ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  เรียบร้อย ขนมปังแสนอร่อย แดกต่อ งำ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  ขนมปังกรุบกรอบ วันนี้ รู้สึกว่ามันแตกต่างจากทุกวันนะเนี่ย เหมือนทุกอย่างมันจะเริ่มดีขึ้น อ่ เริ่มลืมแฟนได้แล้วหรอหรือยังไง ไม่รู้เลยฮะ มารอกินชาแล้วนอนอีกรอบ รอบนี้จะฝันถึงอะไร หรือจะไม่ฝัน ไม่ทราบเหมือนกันเลยฮะตอนนี้ งงไปหมด ผมสงสัยแค่อย่างเดียวคือไอ้ผู้ชายที่มาปิดไฟนี่มันคือใคร แฟนใหม่เหรอ หมายถึงแฟนเราไปมีแฟนใหม่แล้วนั่นน่าจะเป็นแฟนใหม่ของแฟนของเราหรือเปล่า <laughs> เออ ไม่แน่ใจฮะ เอาละ ถึงเวลานอนแล้ว กินชาแล้วก็นอน สบายจริงๆชีวิต กินนอนกินนอนฮะ แล้วก็ น่าจะตื่นขึ้นมา เวลาเดิมฮะ โอ้โห แต่เหมือนฟ้าข้างนอกมันจะสว่างแล้วหรือเปล่า เหมือนมันสว่างกว่าปกติ เอ๊ะ หรือผมคิดไปเอง ผมว่าใช่เลย ได้เวลาที่ฉันจะต้องเอาบุหรี่นั้นไปทิ้ง นะฮะ ข้างนอกเหมือนมันสว่างขึ้น นี่มันตอนเช้าเหรอ ตอนเช้าแต่นาฬิกาบอกตีสองไม่ใช่เหรอ เอาบุหรี่ไปทิ้งแล้วภาพวาดมันหายไปแล้วฮะ มีแต่ต้นแคคตัส เอ๊ะ หมายความว่ายังไงเนี่ย บอกให้เอาบุหรี่ไปทิ้งเหรอ นี่ฮะ ทิ้งไปเลย เอาละ ต่อไปได้เวลา เอ่อ ชงชานะฮะ นี่คือผมไม่ดูดบุหรี่แล้วนะ มันบอกให้เอาบุหรี่ไปทิ้งนะฮะ เราไม่สูบบุหรี่นะวันนี้ แต่ขนมปังหมดนะ ผมสังเกตอยู่ นะ ขนมปังมันหมดนะด้านซ้าย เอ๋ หมายความว่ายังไงเนี่ย ไป รีบชงชาฮะ ดำเนินเนื้อเรื่องอย่างรวดเร็ว ผมไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องมันจะไปนานแค่ไหน แต่ตอนแรกผมคิดว่าเป็นเกมสั้นๆนะ แต่มันยาวมากเลยอะ ต้องการที่จะกิน เอ้า ไฟดับ ทำไมไฟดับอ่ะ เกิดบ้าอะไรขึ้น เอ๊ะ ไม่มีขนมปังแล้วอ่ะ อ๋อ ขนมปังมาจากไหนอ่ะ อ๋อ มันอยู่ข้างบนไอ้นั่นเหรอ อ๋อ มันคือขนมปัง อ๋อ มันนึกว่าที่วางมีด โอเค ไฟมันดับได้ไงก็ไม่รู้นะ เอาละกินเรียบร้อย เอาละ ดีขึ้นนะ โอเค รอน้ำชาต่อ มันอะไรวะเนี่ย งง คอมเหมือนเดิม ไมค์แคปตัสก็เหมือนเดิม ทุกอย่างยังว่างเปล่า ตู้เสื้อผ้าตู้นี้ เรียบร้อย กินชา เรียบร้อย กระดกเสร็จแล้วนอนต่อปะเนี่ย ในเวลานอนแล้วอย่างนั้นเหรอ ผมว่าไม่ น่าจะไม่ต้องนอนปะ ออกจากที่นี่ได้เลยไหม ประตูฉันยังล็อกอยู่ ฉันไม่ต้องการที่จะเข้าไปในห้องน้ำ มึงจะนอนจริงเหรอ ว้าว อะไรอะ อะไร อะไรวะ เฮ้ย อะไรวะผม ผมไม่ได้สังเกต อะไรวะ <laughs> มันน่าจะมีเงาหรือตัวอะไรมาอยู่ตรงเตียงแน่เลยผมว่านะ แต่ว่าผมไม่ได้สังเกต ตกใจหมด โอเค นอนก็ได้วะ <laughs> แต่เพื่อนๆเห็นก็บอกผมด้วยนะผมมองไม่เห็นจริงๆมันตัวอะไรวะ อ่ะ มาอีกแล้วฮะ ความฝันแบบนี้ เรากำลังเดินทางไปไหนกันเนี่ย ไม่รู้เลยฮะ เมื่อไหร่ตัวเกมจะจบ มันนานไปปะเนี่ยเฮ้ย คิดว่าพี่เกมสั้นๆ แต่ว่านานขนาดนี้ ประตูในประตู What เอา ทางมันมืดแล้วฮะ เอาแล้วไง ความน่ากลัวเริ่มครอบงำ ทางเริ่มคดเคี้ยว เอ๋ มันจะพาเราไปไหนกันเนี่ย ทางข้างหน้าแสนมืดมน เหมือนกับชีวิตของฉัน เมื่อไรเธอ เอ๊ะ ฉันต้องเติมไปอีกนานแค่ไหน ว้าวเย้ยอะไรวะ เฮ้ย มึง jump scare แบบ ทุเรศมากอะ คือ ก็รู้ว่ามันจะมี jump scare แต่แบบ คือมึง jump scare ไม่มีครูเลยอะ แล้ว what เอ๊ะ นี่มันใครเนี่ย ทำไมพวกนายมายืนต้อนรับฉัน พวกนายเป็นใครกันอะ เอ๊ะ พวกแกเป็นใครกัน แล้วแฟนฉันอยู่ไหน มันบ้าเลยเนี่ยความฝันนี่ โอเค ได้เวลากดชิปวิ่งมาแล้วรัวๆ เดินแบบรวดเร็ว มันมองเราตามไม่เข้าหยิบเลยฮะ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน ฉันต้องการออกไปจากที่นี่ ความฝันบ้านี่ ที่รักเธออยู่ไหน เปิดประตู แล้วกูก็ตื่นมาอีกแล้ว โอ้โห เมื่อไหร่มันจะจบวะเนี่ย เฮ้ย ไอ้เชี่ยอะไรวะ แล้วเหมือนข้างบนกำแพงมันเริ่มแง้มขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าหรือว่าผมคิดไปเองวะ อะไรวะเนี่ย เวลาเหมือนเดิม เฮ้ย วนลูปอีกกี่วันครับเนี่ย โอ้โห แม่ง มันจะบ้าอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย กลายเป็นปืนแล้วไอ้ข้างบนเมื่อกี้ วัด แต่เวลาฉันต้องออกไปข้างนอกแล้ว เนี่ยมันกลายเป็นปืนแล้วอะ เอ๊ะ บุหรี่ไม่มีแล้ว ออกไปข้างนอกแล้วปืน นี่ปืนปืนอย่างนั้นเหรอ แปลกชะมัด ถ้าจำไม่ได้แล้วว่าฉัน เคยแตะต้องมัน เอาแล้วไงมีปืนมาโผล่ตรงนี้ ได้เวลาไปข้างนอก ได้เวลาออกไป แล้วก็สัมผัสกับหิมะนั่น Ending Killer ฉากจบเป็นฆาตกร ขอบคุณที่เล่น เอ๋ มีฉากจบอื่นด้วยเหรอ ไม่รู้เหมือนกันฮะ แล้วเราก็มาโผล่ใน โรงพยาบาลจิตเวชฮะ เอาละฮะก็จบไปแล้วสำหรับ He Inside หรือมันอยู่ข้างในนะฮะ สรุปก็คือเป็นเรื่องราวของฆาตกรโรคจิตฮะที่ฆ่าแฟนสาวของตนเอง ด้วยสาเหตุอะไรบางอย่างผมก็ไม่ทราบเหมือนกันฮะ และตัวละครของเราก็ไปโผล่ที่โรงพยาบาลจิตเวชแห่งหนึ่งฮะถูกคุมขังไว้ ตัวละครเราน่าจะเป็นโรคจิตขนาดหนักเลยฮะ โอเคฮะ นี่คือทั้งหมดของ He Inside BROCCOLIGAMER ขอตัวลาไปก่อน ไปแล้ว สวัสดีครับ